Hi นะคะทุกคนวันนี้นะคะชาชาก็จะมารีวิวคาลิมบ้าใหม่ของ Pepperita คาลิมบ้านะคะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็อุดหนุน Pepperita คาลิมบ้าทุกรุ่นเลยนะคะก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าทุกรุ่นของเราเนี่ยเป็น limited edition ก็คือหมดแล้วหมดเลยไม่ผลิตเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องรีบนิดนึงนะคะนี่นะคะก็มีสองกล่องเลยใช่แล้วเราจะมารีวิวสองรุ่นนะคะหนึ่งรุ่นเป็นรุ่นที่รับออเดอร์แล้วเปิดตัวแล้วแล้วก็ใกล้หมดแล้วนะคะเหลือไม่ถึงยี่สิบตัวแล้วนะคะชื่อว่ารุ่น Cinnabox ก็คือตัวนี้เลยนะคะ Cinnamon Box นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวตัวนี้ก่อนเลยนะคะอีกตัวหนึ่งเป็นไฮไลท์มากๆเพราะว่าเพิ่งมาถึงนี่นะคะก็จะได้รับไปในกล่องรุ่นใหม่นะคะสีฟ้าเหมือนเดิมเลยอันนี้ก็เคยรีวิวกล่องในคลิปที่แล้วไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่รีวิวเชลโลดีใจมากๆเลยที่แบบมีลูกค้าหลายคนเลยนะคะไปฝึกเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยนะคะโอเคเราจะมารีวิวกันเลยนี่ก็จะมีเซตนะคะอันนี้คือ ซี โอ เอ รุ่นใหม่นะคะก็จะเป็นรุ่นการ์ตูนที่เข้ากับกล่องเลยนะคะเซต accessories ที่ได้ไปนะคะก็จะมีใบ ซี โอ เอ นะคะมีสติกเกอร์โน้ตไว้ติดนะคะเป็นสีออกแบบพิเศษให้เข้ากับตัวคาลิมบ้านะคะแล้วก็จะมีผ้าเช็ดรอยนิ้วมือด้วยแล้วก็มีค้อนจูนนะคะเรามาดูกันเลยดีกว่าบางรุ่นนะคะก็จะมีกล่องข้างในบางรุ่นก็จะเป็นโฟมบางรุ่นก็จะเป็นเอ่อ bubble นะคะแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะนี่เรามาดูรุ่น Cinnabox อันนี้ก็จะเป็นกล่องไม้นะคะเสียงก็จะดังกว่าแบบ plate เนาะก็จะได้ไปพร้อมถุงกำมะหยี่กันรอยนะคะของ Pepperita ก็สามารถรูดปิดได้ด้วยนะคะนี่เลยทุกคนอันนี้นะคะเป็นโมเดลสากลนะคะนี่นะคะมีสลักโลโก้อย่างสวยงามเลย Pepper ศูนย์สองนะคะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไม Pepper ศูนย์สอง เพิ่งปล่อยในเมื่อตอนนี้เนี่ยไปถึง ศูนย์เจ็ด แล้วนะคะคือแต่ละรุ่นของเราเนี่ยรายละเอียดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาการผลิตก็จะไม่เท่ากันนะคะนี่ก็คือคาลิมบ้าแบบกล่องนะคะขนาดเนี่ยกำลังแบบว่าพอดีมือเลยนะคะไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็น้ำหนักสามร้อยกรัมนะคะไม้รุ่นนี้เนี่ยจะหนักกว่าไม้มะฮอกกานีนะคะอันนี้ชื่อว่าไม้สเปลนะคะเสียงก็จะค่อนข้างก้องกังวานมากๆนะคะนี่ด้านข้างนะคะด้านหลังก็จะมีรูสองรูให้เสียงออกอันนี้คือแบบจับแล้วมันแบบน้ำหนักพอดีมือมากๆนะคะนี่นะคะคีย์มีสลักทุกตัวนะคะแล้วก็เป็นรุ่นสิบเจ็ดคีย์นะคะแล้วก็จูนคีย์ C เราจะจูนคีย์ C ไปให้นะคะแต่ว่าแนะนำว่าพอถึงบ้านเนี่ยให้จูนอีกรอบนะคะเพื่อความเป๊ะเพราะว่าการขนย้ายเนี่ยอาจจะทำให้คีย์เพี้ยนได้ค่ะก็มีลูกค้าบางคนนะคะที่เอาไปจูนเป็นคีย์ B อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะเดี๋ยวเรามาลองไล่โน้ตกันเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกในคลิปที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับโน้ตเสียงสูง จะสังเกตได้ว่าลิ่มมันสั้นใช่ไหมคะ การที่ลิ่มสั้นเนี่ยการสั่นสะเทือนก็จะไม่ได้มากเท่าลิ่มยาว เพราะฉะนั้นโน้ตเสียงสูงนะคะ ก็จะสั้นกว่าเป็นธรรมดาค่ะ และนี่ก็คือตัว Cinna Box ของเรานะคะ ซึ่งก็ใกล้หมดแล้ว ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook ได้เลยนะคะ รุ่นนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีด้วย เดี๋ยวเราจะมาติดสติกเกอร์กันนะคะ ก็เทคนิคการติดสติกเกอร์ของอาชานะคะ ก็คืออาชาเนี่ยจะพยายามติดให้ใกล้กับบริเวณที่นิ้วเราจะไปกดนะคะ จะได้แบบว่าอยู่ใกล้กันเวลามองจะได้ไม่ต้องแบบว่ามองไกลมากนะคะ มันก็จะเล็งได้ง่ายขึ้น สติกเกอร์นี้ต้องเล็งดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าแปะลงไปแล้วพยายามแกะออกมาเนี่ยอาจจะมีรอยยับได้ เวลาชาติดนะคะชาจะติดให้พอดีกับขอบเลขนะคะ มันจะได้ไล่ขึ้นไปแบบสวย นี่นะคะ พอติดสติกเกอร์เข้าเซตเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีก็จะเข้ากันมากๆเลยมาถึงกล่องต่อไปนะคะชาชาเนี่ยเคยเกริ่นไว้แล้วว่าเขาเป็นใครและเขาเป็นใครใช่ไหมคะ วันนี้ทุกๆคนจะได้เจอกับคนนี้นะคะ หรือตัวนี้นั่นเองเขาชื่อว่า Pepper นะคะ เป็นเพนกวิน เป็นการ์ตูนที่ชาชาเนี่ยออกแบบสำหรับแบรนด์ Pepperita Kalimba นะคะ และรุ่นนี้ก็ชื่อว่ารุ่น Pepper Penguin นะคะ เรามาเปิดเลยดีกว่า คือแบบมาปุ๊บขอรีวิวปั๊บเลยนะคะ นี่อยู่ในกล่องนะคะ ก็จะมีค้อนจูนมาให้นะคะ ตื่นเต้นมาก คือแบบน่ารักมากๆทุกคนอันนี้เนี่ยไม่มีทางมีที่ไหนนะ เพราะชาออกแบบเองเลย นี่นะคะคือเซตของเขา เดี๋ยวชาจะให้ดูแค่สติกเกอร์แล้วกันเนาะ เพราะว่าตัว ซี โอ เอ กับตัวผ้าก็เหมือนตัวเมื่อกี้นะคะ นี่ก็คือสติกเกอร์ของ Pepper Penguin นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ สีจะออกเป็นดำเหลือง ก็จะทำเป็นดำเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีหน้าเพนกวินอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ความน่ารักไม่จบเท่านี้นะคะ เรามาดูต่อ นี่นะคะ ก็อยู่ในถุงผ้า Pepperita เหมือนกัน พร้อมยังทุกคน ทาดา โอ้โห น่ารักปะล่ะ คือแบบออกแบบไปอยากได้ไปนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวเอามาจากนี้ก่อนนะ หนึ่ง สอง ว้าว ทุกคนคือเสียงดีขนาดพอดีน้ำหนักเบานะคะ รุ่นนี้นะคะหนัก สองร้อยห้าสิบสาม กรัมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ สิบสาม กรัมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากด้วยนะคะ จับพอดีมือมากๆนะคะ สามารถพกพาไปไหนมาไหนแบบสะดวกมากๆ เราจะให้ดูรายละเอียดก่อนนะคะ ก็คือชาเป็นคนออกแบบทั้งหมดเลยนะคะ เป็นคนวาดตาวาดหน้าวาดแก้มขึ้นมาเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นการพิมพ์บนไม้นะคะ นี่ นี่คือข้างหน้านะคะ ข้างๆก็จะไม่หนามากนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะจับสะดวกมากๆ นี่ข้างหลังนะคะ เราก็จะสลักเป็นสีทองเลยนะคะ Pepperita Kalimba Pepper ศูนย์แปด นี่นะคะ ตรงคีย์ก็จะมีสลักโน้ตนะคะ เป็นคีย์ C สิบเจ็ด คีย์เหมือนกัน น่ารักมากนะคะทุกคนที่แรกในประเทศไทยแล้วก็ที่เดียวด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นลายของเราเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้นะคะ ต้องรีบติดต่อ Pepperita Kalimba นะคะที่ Facebook แต่จะบอกว่ามีแค่ ห้าสิบ ตัวเท่านั้นนะทุกคน Limited Edition สุดๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ผลิตเพิ่มด้วย เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ต้องรีบนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่จะได้ไปกับตัว Pepper Penguin นะคะ ทุกรุ่นของเรานะคะ ของที่ให้ไปก็จะเหมือนกันนะคะ มีกระเป๋าผ้า มีผ้าเช็ดรอยนิ้วมือ มีค้อนจูนนะคะ มีใบ ซี โอ เอ แล้วก็มีสติกเกอร์ออกแบบเฉพาะด้วย นี่นะคะ ถึงเวลาตกแต่งแล้วบางคนนะคะ ก็ชอบการถ่ายรูปกับคาลิมบ้าไม่เน้นเล่นนะคะ เน้นสะสม แล้วก็เน้นตกแต่งนะคะชาชาเนี่ยเน้นสะสมแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เล่นก็เล่นบ้าง แต่ว่าแบบเวลาถ่ายคลิปมันจะแบบสมมุติถ้าถ่ายผิดปุ๊บเราก็จะเริ่มใหม่อะชาก็เลยไม่มีคลิปเลยอะ อุ้ยสีเข้ากันมากๆเลย อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ชาได้ลองติดสติกเกอร์สีนี้เข้ากับตัวเขานะคะ น่ารักเลย นี่นะคะ Pepper Penguin แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ สีแบบเข้ากับจมูกกับตัวมาก และนี่ก็เป็นการรีวิวนะคะ คาลิมบ้ารุ่นใหม่ สอง รุ่นของ Pepperita Kalimba นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบกล่องไม้ spell ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นไม้ spruce นะคะ ก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วก็ถนัดมือนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเน้นเสียงที่ดังและก้องกังวานค่ะตัวนี้เนี่ยเหลือไม่ถึง ยี่สิบ ตัวนะคะ ส่วนตัวนี้ผลิตมาแค่ ห้าสิบ ตัวเท่านั้น แล้วก็เปิดตัววันนี้วันแรกเลยนะคะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ใกล้จะหมดแล้วสามารถสั่งได้ก็คือรุ่น Original ของเรา Sweet Heart นะคะ เป็น Acrylic Plate นะคะ ก็ตัวนี้สวยเน้นเสียงกุ้งกิ้งนะคะ แต่ว่าก็จะเสียงเบากว่าแบบไม้นะคะ โอเคไปแล้วหวังว่าจะชอบนะคะ ชอบตัวไหนเม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในเพจ Pepperita Kalimba นะคะ บ๊ายบาย